สวัสดีครับผม เจอกันครับผมยามค่ำวันนี้ครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศนะหน้าร้านตอนช่วงเย็นๆครับผม วันนี้ก็นี่ครับผมบอกกล่าวเล่าเล่าเล่าข่าวแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะเจาะน้ำบาดาล อ่าแล้วกลัว คนเจาะลักไก่ หรือเจาะหน้าเล็กหรือเจาะไม่ได้ตามสเปคที่ตกลงกัน ตอนนี้อำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเนี่ย รับเจาะบาดาลด้วยนะครับผมอ่ะโดยรถของผมเองเลยรับเจาะบาดาลนะครับผมทั่วประเทศไทย ครับผมไปได้ทุกพื้นที่ อ่าเจาะได้ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับผมรถผมคันนี้เจาะได้ลึกสองร้อยเมตรครับผมเจาะได้ทุกสภาพ ดินนะครับผม อ่าคราวนี้อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านคงอยากจะรู้ราคาว่าอ่า ราคาเจาะเท่าไหร่ช่างอะไรยังไง การเจาะบาดาลนะครับผมไม่มีราคาตายตัวนะครับผมขึ้นอยู่แต่พื้นที่ แล้วก็ที่ท่าน พักอาศัยอยู่ว่าเป็นดินลักษณะไหน อย่างเขตภาคอีสานนี่ก็จะถูกหน่อยครับผมถ้าไปไกลตัวผมก็อาจจะหมื่นกว่าบาทถ้าขยับไปไกลหน่อยขับรถไปไกลหน่อยก็อาจจะเป็นสองหมื่นประมาณนี้ ครับผมแล้วหลายๆท่านถามมาว่าแถวภาคกลางเจาะไหมรับเจาะไหม รับเจาะทั่วประเทศนะครับผมถ้าแถวภาคกลางแถวสุพรรณแถวอะไรอ่ามันก็จะมีโซนอ่าราคาถูกสองสามหมื่นอาจจะถ้าไปแถวอ่าอีกโซนนึงก็จะแพงหน่อยครับผมน้ำลึกก็แพงระดับร้อยเมตรอ่ะราคาอาจจะสูงหน่อย หรือว่าจะเป็นโซนภาคเหนือนะครับผมผมก็จะรับหมดทั่วประเทศไทย ก็คือการเจาะนี่ก็ผมจะเจาะเป็นหน้าห้ากับหน้าหกนิ้วไปเลยครับผมสี่นิ้วก็คือไม่เน้นเจาะจะเน้นเจาะห้ากับหกไปเลยเน้นเจาะใหญ่ไปเลยครับผม คราวนี้อย่างการเจาะก็จะเป็น ลักษณะที่ว่าไม่มีน้ำผมจะไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมอ่ะ ผมเจาะไปแล้วผมไม่ได้น้ำให้ท่านอ่ะผมไม่คิดตังค์นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าข้างบนจะเป็นใหญ่ข้างล่างจะเป็นเล็กไปลงเสมอไม่ต้องกลัวจบที่นี่ทีเดียวทั้งการติดตั้งโซลาร์เซลล์เลยไปเลยครับผม อ่ะหรือว่าคนไหนเอามีช่างอยู่แถวบ้านอยากจะเอาช่างคนนู้นอยากจะจ้างแค่ทีมงานเราไปเจาะน้ำบาดาลก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องติดโซลาร์เซลล์กับผม ครับผมอย่างรถเจาะของของของผมนี่ก็จะเป็นรถแอร์ใหญ่เนาะรถลมใหญ่ก็คือจะเจาะลึกได้สองร้อยเมตร อ่าถ้าสมมติว่าผมไปเจาะให้ท่านแล้วสี่สิบห้าสิบเมตรไม่เจอน้ำเนี่ยผมก็เจาะเอาจนเจอแหละครับผมเจาะจนได้น้ำนู่นแหละเจาะลึกก็ไม่ว่าผมก็คิดราคาเท่า ที่แรกที่ตกลงกันนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องการจะไปขอคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผมตัดปัญหาเรื่อง อ่าลักไก่เจาะไม่ได้ตามสเปคตามกำหนดการที่ตกลงครับผมตัดปัญหาไปได้เลยครับผม จ้างอำนาจอำนาจอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมครบวงจรทั้งเรื่องโซล่าเซลล์แบบนี้ เดี๋ยวเรื่องการเจาะเจาะบาดาลพร้อมการรับประกันครับผมบ่อบาดาลเนี่ยผมรับประกันแน่นอนครับผม ก็คือหนึ่งไม่มีน้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสำหรับท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก นะครับผม ครับผมหลายๆท่านคงอยากจะเจาะถ้าคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามผมนะครับผมถ้าคอมเมนต์คอมเมนต์มาใต้วิดีโอส่วนใหญ่ก็จะ ตอบไม่ได้ชัดเจนนะผมเราต้องโทรมาคุยกันครับผมการเจาะบาดาลเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดจังหวัดความลึกจะไม่เหมือนกันการหน้ายากง่ายหน้างานไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างถ้าเป็นเขตภาคอีสานนะโคราชขอนแก่นชัยภูมิเนี่ยมันตื้นนะครับผมเจาะบ่อนึงก็ไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ถ้าเป็นโซนภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ อ่ะมันก็จะเจาะยากขึ้นไปหน่อยเป็นหินเป็นอะไรมันก็จะเจาะยากค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปนิด ครับผมก็โทรมาสอบถามกันได้ครับผมที่นี่ที่เดียวจบ ครบทั้งเรื่องโซล่าเซลล์ครับผม อ่ะอย่างวันนี้ท่านใดกดติดตามก็เหมือนเดิมครับผม มีเมียให้เมียรักมีผัวให้ผัวหลงครับผมซื้อหวยถูกหวยค้าขายร่ำรวยครับผมสวัสดีครับผม